อืม
ช่างกิโล
โอ้โหหลวงพ่อ
ปีที่แล้วก็มาครั้งนึง
เหรอครับตัวนี้เหรอครับ ทำไมหลวงพ่อไม่มีตังค์ เดี๋ยวผมออกให้ผมมีกองทุนของผมอยู่ มดลูกอักเสบอะฉีดยาไม่หายหรอก เชื่อผม ต้องผ่าครับหลวงพ่อยังไงก็ต้องผ่าพรุ่งนี้หลวงพ่อก็มารับเอาไว้นี่แหละเอานอนไว้นี่แหละ แล้วแล้วหลวงพ่อไม่ต้องจ่ายด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาคนรับเคสให้การอะไรเพิ่มเติมครับไม่ต้องหรอกหลวงพ่อเดี๋ยวผมจัดการให้เอง อันนี้ผมก็อยากทำบุญด้วยแหละ ทองม้วนหลวงพ่อมารับแล้ว เออ
นี่เดินดีๆสิ